เฮ้ วันนี้เฮาจะมาลองเสื้อนี่
เออ ไป ไปผ่อดูนี่แหละ
เดี๋ยวเฮาจะเดินแฟชั่นโชว์ก่อนเด้อ ค่อยผ่ออะ <laughs> กดไลค์ให้แม่ก่อน กดติดตามแม่ตวยเด้อ ไปกัน
อันนี้เสื้ออย่างใด
อันนี้เสื้อคอปาด
เออ
คอปาดแขนกูด
สีฟ้า เออ แขนกูด
แขนกูดแขนกูดสีฟ้า
เออ เออ
เหมาะไหม
เออ
นี่ อันนี้เสื้อสีคอปาด สีมันคล้ายๆ มันดำๆ ลายๆ น้อยๆ
เออ แขนเสื้อมันอย่างใด
แขนลายเท
ลายเทอย่างใด บ่เข้าใจ
เนี่ย ลายเท
มาผ่อใกล้ๆ ดูลายเทหน่อย
เนี่ย ลายเทมันนี่
อ๋อ ลายเท
ลายเท
แล้วตังหลังตังเลิงอย่างใด คอเวิร์ก คอเวิร์กวะ
ตังหลังคอ กว้านไปถึงหลังนั้น สบาย ชุดต่อไปเจอกันนะ ชุดนี้จะได้
เออ มันเป็นอย่างใด ลองเล่าดูอย่างใด แขนยาวเนาะ
แขนยาว อันนี้แขนยาว เหมาะ แขนยาวเหมาะเลย
มันบางไปก่อ มันใกล้ๆ ดู มันบางไปก่อ
บ่บาง
เออ
พอดีละ
เออ เสื้อนงเสื้อในเป็นหันจะเป็นสามจังอะ
เออ เนาะ
คอแคบ คอกว้าง
กว้าง
เออ หมุนดู
ไปแล้วเนี่ย
เออ ไปเถอะ มันอย่างใดเล่าดู สีดำ
ชุดนี้สีดำ
แล้วแขน
แล้วแขนที่
อย่างใด อ่ะ เล่า
ตัวนี้จับเลยเออ
จับ สามสี
จับสี
เพราะมันมีสี จับ สีชมพูด้วยเนาะ
เออ สีชมพู เหมาะ
ความยาว
ความยาวก็เหมาะ
แขนนี่ก็ชอบอยู่
แขนชอบกะ
เออ
นี่ว่าจัดดี
มันเป็นอย่างใด
นุ่ม เหมาะดี
ลื่นๆ นี่นี่
ลื่นๆ
ถ้าอยู่บ่ฮ้อนก็บ่ฮู้
ถ้าอยู่บ่ฮ้อน
ฮ้อนก่ะ
บ่ฮ้อน
เออ
เจอกันชุดใหม่จ้า
อย่างใดเล่า
จับเลยสีชมพูนี่นะ
เปิงใจ๋กับสีชมพู
เปิง
มันเป็นเสื้อไหมพรมหรือเปล่า น้อยๆ เนาะ
มันเป็นคล้ายๆ ว่าเสื้อไหมพรม
คล้ายๆ แต่บ่ใจ้หนาอย่างอั้น เออ เนี่ยลองหมุนสักรอบดู ผ่อตังหน้าตังหลัง แขนมันตกๆ หน่อยเนาะ มักเหมาะนะ
เออ จับเลย ชุดนี้เปิงใจ๋
มันเปิงใจ๋ตาใด
เปิงใจ๋ มันกระทัดรัดดิ
กระทัดรัดที่ไหน ตั๋วใหญ่แต่ใหญ่ว่านี่ตั๋วโค้ง
โอ้ย นี่แล้วนี่ ชุดต่อไปแซ่บกว่าเดิมนะ
ชุดนี้
เปิง ตรงนี้ก็เปิงจ่อยกะ เปิงจ่อย แต่มัน แม่ว่ามัน
มันเป็นทรงหลวม
แม่ว่าเขาจะ
มันเป็นทรงหลวมแบบนี้นะ เออ ตั๋วบ่ฮู้เรื่อง บ่าเดี่ยวเป๋นฮิตทรงหลวมกั๋น
ฮู้กะ
เออ เอ้ย ฮู้ <laughs> ฮู้ไม่ได้
ฮู้กะ
เออ เป๋นฮิตทรงหลวมเนี่ย ลองกางแขนเต็มดูสองข้างดู เออ เนี่ย มันจะตั๋วใหญ่ประมาณเนี้ย
เนื้อผ้านุ่มดี
เออ บ่ฮ้อนนะเนี่ย
บ่ฮ้อน
มอกหมอแล้วเนาะ
มอกหมอละ พอ
บ่กว้างเกินไปนะ
บ่กว้าง
เออ สีขาว
สีขาว
อย่าเปลี่ยนง่ายกับบ่
ชุดต่อไปชุดสุดท้ายนะ <laughs> ผ่อดู
อย่างใดชุดนี้
ชุดนี้แม่กะทัดรัดดี
กะทัดรัดอย่างใด
เหมาะ
เปิงว่าบ่เปิง
เปิง
อย่างใด มันเปิงอย่างใด
เปิงรูปร่างเลย
คุณนายกะ
เย่ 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 ได้เสื้อใหม่เจ้า จะใส่ตั๋วใดดีเนาะ วันนี้ได้เสื้อแปดตั๋ว
เออ แล้วตั๋วใดตี้ตั๋ว อ่ะ หนึ่ง สามตั๋วตี้ตั๋วชอบตี้สุดคือตั๋วใด ตั๋วแรกคือตั๋วไหนตี้ชอบตี้สุดเลย
ชอบตี้สุดนี่นะ
เออ ชอบตี้สุดอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งนี่ นี่
โอ้ กูว่าแล้วทองสุขตั๋วนี้แหละ นี่ตั๋วนี้คือเลือกคืออันแรกเลย
บอก
เออ ตี้บอกว่าแรกเลย
เอ้ย นี่ล่ะ
อันนี้ยี่ห้ออันนี้ อันนี้ Exact โอ้ดู
อันนี้ Exact
Exact เออ อันนี้ Exact เคยซื้อให้อยู่ มันจะเน้นเสื้อผ้าบางๆ เนี่ย อันนี้อันดับหนึ่งจ้ะกะ
อันดับหนึ่ง
อันดับสองอันใด
อันดับสอง
สีชมพูเนี่ยหรือว่าไหนว่าสีใด ว่าสีฟ้าว่าสีชมพู
บอกนี่ล่ะ นี่
อ๋อ สีขาวอันนี้ เอา กางดีดู กางดู อันนี้ยังห่างถึงเป็นอันดับสอง
อันนี้สีขาวนี่อันดับสองนี่ใส่ไปไหนได้ทั้งนั้นเลย
ตี้ชอบอันดับสองเพราะมันอย่างใด อ๋อ มันใส่ได้หลายตี้
มันใส่ไปได้หลายตี้
เออ มัน
ออกงานได้หลาย
ออกงานได้ อ๋อ มันบางๆ เนาะ มันลำบาก เออ อันดับสาม สีชมพูก็ว่าสีใด
สีชมพูนี่ละ
ก็ว่าสีชมพูปูนบู อ๋อ สีชมพูนี่นี่
สีชมพูนี่ละ
อ๋อ ตั๋วชอบนี้จ้ะกะ
เออ เนี่ย
เออ กูว่าแล้วเสื้อ ชอบเสื้อล่ำเตย ตอนแรกนึกว่าชอบเสื้อแขนกุด เออ เนี่ยห่างถึงอันดับสามตั๋วนี้
สีชมพูถึงชอบ ชอบใส่
ชอบสีชมพู
เออ
สีกะปิกับสีชมพู
สีชมพู
เออ
นี่ลายเทอ่ะเนี่ย
เออ แล้วนี่มันทรงวัยรุ่น แล้วถ้าเกิดมีคนบอกว่ามันทรงวัยรุ่น ตั๋วใส่ได้กับตั๋วว่าอย่างใด
ได้
มันใส่ได้หมดถูกกะ
ใส่ได้หมดเลย
เสื้อก็คือเสื้อโดยทองสุขถูกกะ
เสื้อก็คือเสื้อ ใส่หื้อเหมาะต๋ามกาลเทศะ แม่ว่าใส่ได้แน่นอน
อันนี้คืออันดับสามจ้ะกะ
อันดับสาม
มี อ่ะ ถ้าเกิดถึงอันดับสี่คืออันไหนอ่ะ
อันดับสี่ เนี่ย อันดับสี่
เพราะว่าซะ อ๋อ มันมีสีบูมาแล้วกูว่านะ จ้ะกะ มันมีสีบูติดหน้อยจ้ะกะ
อันดับสาม
เออ อ๋อ เปิงเนาะ ไอ้เสื้อตั๋วนั้น ไอ้ตี้เป๋นลายดอกไม้ก็สีชมพูเนาะ
เนี่ย เออ เนี่ยอันดับสาม ทรงมัน
เออ
นี่ นี่
เออ
ได้
อ้าว อันดับต่อไป
อันดับต่อไป
แล้วเสื้อตั๋วตี้ใส่อันดับตี้เต้าใด
อันนี้นี่
เออ
ดับที่ 1
เออ อันดับที่ 1 เลย เออ อันดับที่ 1 กว่าที่สุด ชอบที่สุดคือตั๋วตี้ใส่จ้ะกะ
เนี่ย ชอบ
เออ เพราะคอมัน ตั๋วทองสุข ตั๋วลองจับกำคอตังหลังเนี่ย มันเหมือนเป๋นคอญี่ปุ่นเลยเนาะ
เออ
อ๋อ มันเป๋นอย่างอั้น
เออ
คอญี่ปุ่นนะ
เออ สีฟ้า
เออ อันนี้เต้าใด อันดับตี้เต้าใด
อันดับที่ 3
อันดับที่ 3 สามมาแทรกเลยนี่
เออ
อันนี้ก็เปิงใจ๋เหมือนกั๋น อันนี้ไอ้ตั๋วตี้ใส่นี่อันดับ 1 จ้ะกะ
อันดับ 1
อันดับ 1 และอันนี้คือแซงมาเป๋นอันดับ 3 แล้วสีฟ้า
อันดับ 3
เนี่ยห่างถึงแซงเป๋นอันดับ 3
ก็มันก็ดี มันก็ เพราะว่ามัน
ใส่ได้
ใส่ได้กระทัดรัดดี
อ๋อ ใส่ได้บ่อยเนาะ
ใส่ได้บ่อย
อยู่บ้านอย่างเงี้ยเนาะ
บ้าน
เออ แล้วสีดำมันปู๊นล่ะ
สีดำนี้
เออ บ่ค่อยเปิงว่าใด
สีดำนี้ก็
1 ใน 9 อันดับตี้เต้าใด อันดับ 8 เหมือนกั๋นเนี่ย
เออ นี่อันดับ
เออ ท้ายๆ เออ อันนี้
เออ แม่นละ
อ่ะ อันนี้ยังไง อันนี้เป๋นอันตี้ชอบน้อยที่สุด
อันนี้อันที่ชอบน้อยที่สุด
เพราะว่ามันแขนโหวก
เพราะมันแขนโหวก
เออ อ่ะ ทีนี้ลองใส่แบบใหม่จ้ะกะ เอาแขนออกตางโหวกจ้ะกะ เออ
เออ นี่
บ่ใจ้ บ่ใจ้ ใส่อันละ ถ้าเกิดลองใส่แบบเนี้ย เป๋นได้ <laughs> ทองสุข ยังได้
บ่ได้ ต้อง
เนี่ย ก็ไหนๆ ก็จะเปิดไหล่อยู่แล้ว ก็ใส่ไปอันเลย
เออ นี่มันเปิดไหล่เนาะ
เออ ก็ใส่โหวกออกอย่างข้างนี้เลย ออกข้างนี้ เอาโหวกออกเลย ได้กะ เออ สมมุติว่าเฮาบ่เปิงใจ๋มันเนี่ย เออ เฮาก็ เออ เอา อ่ะ เอาข้างปู๊นใส่คนเดียว โอ้ย ลมมาทองสุข อ่ะ เป๋นได้ เปิงใจ๋ขึ้นหน่อยว่าอันเนี้ย
เออ อันนี้ก็พอดี อย่างนี้ก็ใส่อีกก็เปิงใจ๋ละ เออ เป๋นใดคลิปนี้ม่วนกั๋นก่อ ชอบว่า แล้วเจอกั๋นใหม่เด้อ คลิปหน้าเจอกั๋นใหม่เด้อนะ บ๊ายบาย
เอาอย่างใดได้เสีย
เออ ดีอกดีใจ๋
เออ หลายตั๋ว
หลายตั๋ว
เกือบ 10
เกือบ 10 น่ะ โอ้ ขอบใจ๋นักๆ นะ เออ เฮ้ย อุตส่าห์ซื้อมาหื้อแม่ โถ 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 ตั้งหลายตั๋วนี่
โถ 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 นี่ตั๋วจะโถไปไหน
โถ โถ